อ้าวอะไรเนี่ย ดึกๆอยู่ข้างหน้าเรานี่ ใช่ลูกน้ำหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอะไร กำลังจะเกิดเป็นยุงหรือเปล่าเนี่ยลูกน้ำใช่ไหม หรือว่า ลูกออส โอ้อันไหนไหนไหน กดตุ่มแล้ว โอ้นี่มันหลอดพลัง ฉันควรกดให้อยู่ตรงสีเขียวหรือตรงสีแดงล่ะเนี่ย สีเขียวเหรอ โอเค โอ้ โอ้นี่เรากำลังต่อสู้กับก้อนเนื้อบางอย่างน่าพิศวงจริงๆคือเรากำลังโรลเพลย์เป็นเจ้า ตัวหนอนนี่เหรอ <laughs> ฮึบ เรียบร้อยชนะแล้ว และเราก็กำลังจะไปเกิดใหม่ยังไงล่ะ <laughs> เรากำลังจะไปเกิดใหม่โอ้ นี่เรากำลังโรลเพลย์เป็น ตัวเกิดใหม่เหรอ <laughs> โอเคได้เลยได้เลยเอาอันนี้แล้วกันเนาะ มาแล้วน่ารักเชียร์ ตั้งชื่อ ที่เขาตั้งไว้คือลุยส์ แต่ว่าเราอ่ะ REGAL.B ไง โอ้ลืมเปลี่ยนภาษา เรียบร้อย โอ้กำลังคานต้วมเตี้ยมไปที่ช่องที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง เพล <laughs> โอ้นี่คือหม่ามีและแดดดีของเรา สวัสดีครับ โอ้จะไปหาใครดีล่ะเนี่ย โอ้ ไปหาใครดีอะเนี่ย อ่ะหม่ามีแล้วไปหาหม่ามี โอ้ปีที่สองโอเค โตขึ้นแล้วสามารถเดินได้ นี่คือเราต้องเดินไปหาคุณแม่เหรอใช่ไหม โอ้ระวัง เดี๋ยวลูกบอลอ้าวลูกบอลทับ เอาใหม่ใหม่ใหม่ต้องไปหามัมหมี่ให้ได้ต้องรอด เราต้องรอดนี่ ไปเลย ไปเลยไอ้หนู โว้มัมหมี่ I'm here เย้เรียบร้อยเราทำภารกิจไปหามัมหมี่สำเร็จเข้าสู่ช่วงปีที่3อ่ะมีความใส่เสื้อผ้าแล้วนะ หลังจากที่เราใส่แค่กกน.มา2 ปี <laughs> ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรไอ้หนู โอ้ จะเอาอะไรดี ของเล่นหรือแก้ว โอ้ย ถ้าเราเอาแจกันมาเนี่ย ถ้าเราหยิบแจกันมา ต้องหล่นแตกแล้วคุณแม่จะต้องดุแน่เลย เพราะฉะนั้นเราเล่นของเล่นกันเถอะทุกคน เย้ เล่นของเล่น เอาเฮ้ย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  โอ้ my god คุณพ่อ โอ้ โอ้ ไม่ <laughs> ล่าสุดความเป็นเด็กเปรตของเรา ก็คือทำของของคุณพ่อพังใช่ไหม <laughs> อุ๊ย อะไรอะ เราเก็บบางอย่างได้ อุ๊ย โตอย่างก้าวกระโดด โตอย่างก้าวกระโดดเลย ปีที่5ไปเรียน ดูสิเราจะเป็นเด็กเรียนได้หรือเปล่า อ้าว มีสาวอยู่ด้านหลังด้วยหนึ่ง จะชวนเขากินข้าวหรือจะกินข้าวคนเดียว โอ้ยกินข้าวคนเดียวมันเหงาไปหน่อยนะ <laughs> อย่างน้อยก็ชวนเขากินหน่อยแล้วกันนะ เธอไปกินข้าวกันไหมอ่ะ
Limi Minanola?
ไปกินข้าวกันไหม
Aha.
โอ้ เขายอมไปกินข้าวด้วยกัน อันนี้ไงกินข้าว มีเพื่อนแล้ว เย้ เย้ย มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว
Uh-uh-uh.
ห้องน้ำเหรอ ทำไม อ๋อ คุณแม่ใช้ให้ล้างห้องน้ำนี่เอง โอเค เรามาล้างห้องน้ำกันดีกว่า นะ ล้างห้องน้ำหรรษา ทุกคนนะต้องเคยโดนคุณแม่ใช้งานกันบ้างล่ะนะ นี่ โอ้โห เรากำลังทำตัวเป็นลูกที่ดีอยู่ เราเป็นลูกที่ดี คุณแม่ครับ ผมจะขัดโถให้สะอาดเอี่ยมอ่อง คุณแม่จะได้นั่ง อย่างสบายอกสบายใจ มันยังไม่สะอาดพอ เดี๋ยวคุณแม่ไม่ปลื้ม คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่จะไม่ให้ค่าขนมเรานะ นี่ ต้องขัดให้เอี่ยมอ่อง เราเป็นลูกที่ดี คุณแม่จะได้รัก <laughs> คุณแม่จะได้ไม่บ่นเรา เรียบร้อย โอ้โห perfect อย่า วู้ อ๋อ ต่อปีที่7แล้ว โอ้โห มีความโตขึ้นอีกแล้วนะคะ มาดูกัน อุ้ยอะไรอ่ะ เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่เหรอ เราจะเลือกตกปลาคนเดียวหรือไปเล่นกับเพื่อน วัยนี้ก็ต้องเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมเราจะมารักสันโดษแต่เด็กไม่ได้นะตอนเด็กเราก็ต้องมีเพื่อนเยอะๆไว้ก่อนไปเลย พวกเธอฉันจะขอเล่นด้วยสิ โอ้นี่เพื่อนให้เล่นด้วย เย่ เออตบมาทางนี้เออส่งบอล เออส่งบอล อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยอะไรมาทางนี้ เฮ้ย โอ้ไม่ โอ้โหเราโดนกินเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยนี่เราโดนกินเข้ามาทุกคน โอ้ my god ดูเพื่อนๆกำลังแตกตื่นกันอยู่
Nitana Tina.
โอ้เพื่อนบอกว่า ต้อง
Шой Лорейн.
โอ้เราจะต่อแพ หรือเราจะอะไรเนี่ย เราจะต่อแพหรือว่าเราจะแบบ ใช้ขนนก ใช้ขนนกบินเหรอเธอจะบินเหรอเราต้อง ต่อแพแล้วเราจะออกไปได้ยังไงนี่เราอยู่ในตัวของตัวอะไรก็ไม่รู้จระเข้เหรอจระเข้หรือเปล่านะน่าจะจระเข้แหละ <laughs> เอาไงดีอ่ะ เอาเป็นว่า เราลองวิธีที่แตกต่างดูขนนก <laughs> นี่เอามาจากไหนก่อนทำอะไรจักรจี้ จักรจี้ อุ้ยมันไม่ใช่จระเข้นะเนี่ยมันตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยออกมาได้เฉยเลย <laughs> ออกมาได้เฉย รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ เรียบร้อยยังมีชีวิตอยู่ อ๋อนี่คือขอชวนเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนเหรอ เล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนโอเคจับเพื่อนให้ได้เร็วจับได้แล้ว2 คนเอ้ยอย่าหนี เอ้ยเพื่อนวิ่งเร็วมาก เรียบร้อย โดนจับหมด <laughs> โอ้โตแล้ว9 ขวบ นี่คือห้องของเราอย่างนั้นนะ เหมือนจะเป็นช่วงฮาโลวีนหรือเปล่า โอ้เราจะแต่งตัวเป็นกล้วย หรือว่าเป็นข่าววัวเหรอ ขายขำดีกว่าขายขำนี่ขายขำขายขำ เป็นมนุษย์กล้วย เพื่อนเฮ้ยเพื่อนแต่งเป็นสตรอเบอรี่คนหนึ่ง เย้ไปปาร์ตี้ฮาโลวีน ปาร์ตี้ฮาโลวีนเลย น้องกล้วย ไปบ้านไหน ไปบ้านที่ดูน่ากลัวหรือว่าไปบ้านที่ดูสะอาดสะอ้าน เมื่อเรามาอย่างเทศกาลของฮาโลวีนเราก็ต้องท้าทายความน่ากลัวสิ ไปบ้านที่น่ากลัว ก๊อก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  มีใครอยู่ไหมจ๊ะ อุ้ย โอ้โห ผีฟักทอง โอ้เขาให้ขนมเยอะมาก ว้าวว้าว โอ้นี่คือพี่ฟ้าตอน10 ขวบ ใช้คำว่าพี่ฟ้าได้หรือเปล่าเนี่ย เขาเป็นเด็กผู้ชายอู้ น้องคนนั้น เขาว่ายน้ำอย่างเร็วปรีดปราด ส่วนเรายังว่ายไม่ค่อยเป็นเลยอ๋อจริงๆพี่ฟ้าจริงๆก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเพิ่งมาว่ายเป็นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนี้ <laughs> จริงๆนะโอ้ แต่ว่าเราจะใจร้อนไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายมากนะคะเราจมน้ำจมท่าขึ้นมาเราจะไม่มีชีวิตต่อไปนะเราต้องค่อยๆฝึก keep training 1 ชั่วโมงถัดไปนี่ว่ายได้แล้วโอ้โหเก่งมากว่ายฉิวว่ายฉิว โอ้ล้างรถเหรอคุณพ่อ <laughs> เอาละนอกจากโดนคุณแม่ใช้งานขัดโถส้วมแล้วยังโดนคุณพ่อใช้งานให้ล้างรถอีกต่างหากโอ้โหสนุกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห จริงๆล้างรถกับพ่อเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะพี่ฟ้าก็เคยช่วยพ่อล้างรถเหมือนกัน <laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหตรงนั้นน่ะทำไมมันไม่สะอาดเลย ฉีดตรงนี้ด้วยสิลูก <laughs> ยังไม่สะอาดพอเราต้องเป็นลูกที่ดีเราต้องทำให้ perfect แก perfect baby <laughs> มีตรงไหนที่ไม่สะอาดอีกไหมครับ ผมจะล้างให้หมดเลยครับคุณพ่อ โอ้ตรงนี้โอ้โหใครมาฉีดอะไรไว้เนี่ยพ่อขับรถยังไงให้รถมันเลอะเทอะอย่างนี้เออ นี่ฝีมือเราตอนเด็กๆหรือเปล่าเนี่ยมาขีดรถไว้ขนาดนี้ โอ้ รถสะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้ เรามาที่โบสถ์นะเป็นคริสต์อันนี้เราจะสามารถ เลือกทางของตัวเองได้นะว่าเราจะเป็นคนที่เชื่อ ใน สันติภาพของโลกได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะแบบโอ๊ยพระเจ้าไม่มีอยู่จริงหรอกครับอะไรอย่างนี้ เรามาเลือกทางไหนดีนะ เอาเป็นว่าเราจะเป็นคนที่ ขาวสะอาดนะ <laughs> เราจะแบบเป็นคนที่มีความคิด เขาเรียกว่าอะไรคิดบวกคิดในแง่ดีอะไรอย่างนี้ มา โอ้ได้รับพลังจากโลกใบนี้ โอ้ ได้รับพลัง จากพระเจ้า โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอ้ โอ้ เปล่งแสง เรียบร้อย โตหิ่งอีกหนึ่งระดับนะฮะ โหนี่เข้ามอต้นปะ โอ้ม.1แล้วม.1ไปโรงเรียนวันแรก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนหาเรื่องแล้วโดนหาเรื่อง เราจะสู้หรือว่าจะเดินต่อไป ส่วนตัวพี่ฟ้าคิดว่าหลายๆคนอาจจะเลือกว่าต้องสู้สิเขามาทำร้ายเราอ่ะเราต้องสู้กลับนะ แต่พี่ฟ้าจะลองเลือกทางที่แตกต่างดูว่าถ้าเราเฉยๆไม่สนใจโอ๊ยแค่นี้ไม่แคร์แค่ล้มเอง เฉยเป็นผู้ชายเฉยเมยเป็นผู้ชายเงียบขรึมจะเป็นไง ไปต่อ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย แย่แล้วไอ้พวกนั้นมันตามมาแกล้งเราอีก โอ้ยนิสัยไม่ดี นี่เอาใหม่เลยรอบนี้เราสู้บอกเลย สู้ ฉันจะไม่ยอมตกเป็นทาสของคุณหรอกค่ะ <laughs> โอ้ยนี่มันแกล้งเรามันแกล้งเรา นี่สู้เลย นี่ลุกขึ้น สู้เขา นี่ผลักเลยหาเรื่องอ่ะหาเรื่องอ่ะ เอาดิเอาดิ ป้าบ ฟาดฟาด เฮ้ยอย่า perfect ไปเลยล้มล้มล้มไงเราไงเรา โธ่แกล้งเรานัก โอ้โหทุกคนเชียร์ทุกคนประทับใจ ได้สาวอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ต้องไปหาสาวให้ได้ โดย ไร้การบาดเจ็บสินะ เฮ้ยไอ้นี่มันเจ้านี่มันจ้องวิจะวิ่งชนเรานี่ ไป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  โอ้โหวิ่งเป็นวงกลม วิ่งเป็นวงกลม นี่มาถึงแล้วจ้า แม่สาวงาม เอาล่ะตอนนี้เราเดินมาถึงอายุ15ปีแล้วนะ คือต้องบอกก่อนนะว่า เราเนี่ย ยังมีหนทางอีกยาวไกลมากสำหรับการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูว่าอนาคตของเจ้าเด็กชายคนนี้จะเป็นยังไงต่ออย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าอยากดู <laughs> เอาล่ะวันนี้พี่ฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย